ตุรกีเพิ่งประสบความสำเร็จนะครับในการผลิตและพัฒนาโดรนใช้สำหรับภายในประเทศครับเป็นโดรนรุ่นใหม่ที่ชื่อว่าอังกาสามและเพิ่งขึ้นบินเป็นครั้งแรกเมื่อวานนี้ครับ โดยโดรนรุ่นนี้ครับสามารถบินด้วยความเร็วหนึ่งร้อยห้าสิบ นอตที่ระดับความสูง แปดพัน ฟุตเหนือพื้นดินและบินได้นานประมาณ เจ็ดสิบ นาทีหรือว่าชั่วโมงกว่าๆนับเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งของอุตสาหกรรมการบินและอวกาศของตุรกีที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ภายในประเทศสำหรับโดรนรุ่นนี้อังกาสามถูกออกแบบมาให้มีปีกและไม่มีโครงสร้างที่ด้านท้ายแต่ว่ามีความสามารถในการหลีกเลี่ยงการถูกตรวจจับจากฝ่ายตรงกันข้ามโดยอาศัยระบบเตือนภัยล่วงหน้าซึ่งตุรกีนะครับได้ใช้เครื่องยนต์และระบบโครงสร้างที่ถูกออกแบบมาโดยเฉพาะให้สามารถรับน้ำหนักในระหว่างทำการบินได้สูงสุดถึง หกจุดห้า ตันหรือประมาณ หกพันห้าร้อย กิโลกรัมเพราะฉะนั้นจึงสามารถบรรทุกกระสุนได้จำนวนมากและในอนาคตยังสามารถดัดแปลงนำอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆมาติดตั้งที่โดรนลำนี้ได้เพื่อหวังจะทำลายเป้าหมายภาคพื้นดินหากเกิดการสู้รบและยังสามารถนำไปใช้สำหรับภารกิจป้องกันภัยทางอากาศได้อีกด้วยครับ